ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศหนาวเย็นมากค่ะบ้านของคุณยายหนาวนะคะหนาวมากค่ะ ค่ะเมื่อคืนเขาดาวค่ะ สวดมนต์ข้ามปี ค่ะสวดเออคุณยายตื่นเช้ามาคุณยาย ทำคลิปต่อเลยค่ะ เป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณยายหยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วค่ะ เป็นผืนนี้เป็นผ้าป้ายนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยเป็นผ้าป้ายค่ะ นี่ค่ะผ้าป้ายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเลื่อนตะขอได้ค่ะ ประมาณเอวสามสิบสองนี่แหละค่ะ สามสองสามสามก็ใส่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะผ้าป้ายทั้งผืนเขาไม่ได้ตัดต่อนะคะมันเป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะหมายเลขสามค่ะคุณยาย ทำให้ดูก็ต้องติดหมายเลขอีกนะคะ ค่ะต้องติดหมายเลขอีกค่ะเพราะว่าทำป้ายให้ดูค่ะ ค่ะเป็นผ้าป้ายนะคะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะอยู่ในสภาพคัดเกรดดีนะคะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะเป็นลายน้ำไหลค่ะ น้ำไหลเลี้ยวเชี่ยววนค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นผ้าป้ายตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเอวสามสองสามสามใส่ได้ค่ะเป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ นี่ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะผืนนี้ใหญ่กว้างอยู่นะคะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะหมายเลขยี่สิบสี่นะคะ ค่ะเป็นผ้าป้ายค่ะ อ่าไม่ใช่ค่ะคุณยายพูดผิด คุณยายลืมลืมตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่ผืนผ้าป้ายค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มือสองค่ะเจ้าเก่าค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะมือสองนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ คลิปนี้ค่ะ <coughs> คุณยายขออภัยค่ะ อากาศเย็น ค่ะนี่ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ นี่ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยนะคะ ในราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองผืนใหญ่อยู่นะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะไหมเก่าไหมโบราณค่ะ ของเก่าของโบราณมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าไหมมือสองค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะหมี่ขั้นแบบโบราณนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ขั้นแบบโบราณค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นไหมมือสองนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบไทม์ไลน์ค่ะ ค่ะสวยโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ นี่ก็หมายเลขแปดนะคะ ค่ะนี่ก็เจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตลับไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะลายสวยงามมากนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ในราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ มือสองค่ะ รอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณยายขออภัยนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณยาย ผ้ามือสองค่ะ ผ่านการนุ่งมาแล้วค่ะ ถ้าตรวจไม่เห็นนะคะ คุณยายขออภัยถ้า ผืนไหนก็คุณยายก็ว่าคุณยายตรวจดีอยู่นะคะ ใส่แว่นตรวจนะคะ คุณยายใส่แว่นตรวจทุกวัน สามสิบเก้าค่ะ หมายเลขสามเก้านะคะ สีม่วงค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ผืนใหญ่อยู่ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยาย น้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ ค่ะ ในราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ หมายเลขยี่สิบสองค่ะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นผ้า ไหมมือสองค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ คุณยายยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมคุณยายค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าไหมมือสองค่ะ สวยงามมากค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะ นี่ก็มือสองนะคะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ แกบอกว่ายังไม่ได้นุ่งเลยค่ะ ค่ะ แต่คุณยายก็ต้องมาผ่านการซักรีดอีกค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามนะคะ น้ำไหลเลี้ยวเชี่ยววนค่ะ เป็นน้ำไหลนะคะ แต่เป็นไหลโค้งค่ะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ มือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายทักคุณยายมาค่ะ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้แอดไลน์เป็นเพื่อนกันกับคุณยายนะคะ ไอ ดี ไลน์ของคุณยายเป็นเบอร์โทรนะคะ เพราะว่าคุณยายตอบลูกค้าน้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านค่ะ ผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เป็นผ้าใหม่เลยค่ะ เก่าเก็บโบราณราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ของเก่าของโบราณแท้ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ จะทอเส้นใหญ่นะคะ พวกนี้ค่ะ ทอแบบเส้นใหญ่ ยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะ ไหมเก่าไหมโบราณนี่ค่ะ ค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ เป็นผ้าใหม่เลยค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณยายที่ เข้าชมคุณยายนะคะ คุณยายยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ ปีใหม่แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน ทำกิจการงานสิ่งใดๆก็ขอให้สมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำค่ะ สวัสดีค่ะ